เรื่องเล่าวันนี้ บ้านร้างสยอง ในต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชาวบ้านใช้ชีวิตกันเรียบง่าย เงียบสงบ และไม่ค่อยมีใครย้ายเข้าออกบ่อยนัก เพราะทุกคนต่างรู้จักกันหมด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงไม่ดีนักก็คือ บ้านไม้สองชั้นเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ตรงหัวมุมของถนนดินแดงสายเล็กๆ บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างมานานกว่า 30 ปี จนกลายเป็นซากไม้เก่าๆ หลังคาทรุดโทรม เถาวัลย์เลื้อยพันตามกำแพง หน้าต่างแตกหักจนเหลือแต่ช่องโหว่ราวกับเบ้าตาเวิ้งว่างที่คอยจ้องมองผู้ที่เดินผ่านไปมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปในนั้นยามค่ำคืน แม้แต่ในตอนกลางวันเอง บางครั้งเด็กๆที่วิ่งเล่นก็ยังไม่กล้าเฉียดใกล้ มักได้ยินจากปากผู้ใหญ่เล่ากันว่า บ้านนั้นมีเสียงคนเดินในตอนดึกทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บางคืนเห็นแสงไฟวาบเหมือนตะเกียงเก่าๆส่องลอดออกมาตรงหน้าต่างชั้นบน แล้วเคยมีคนแอบเข้าไป แต่กลับมาไม่เหมือนเดิม ข่าวลือเหล่านี้แพร่ต่อกันมา จนบ้านร้างหลังนั้นถูกตราหน้าว่าเป็นสถานที่ต้องสาป ยายคำผู้เฒ่าวัยกว่า 70 ปี เป็นคนหนึ่งที่ยังพอจะจำเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นได้ ยายเคยบอกกับเด็กๆที่มานั่งฟังใต้ถุนบ้านว่า บ้านร้างหลังนั้นเมื่อก่อนเคยเป็นของครอบครัวใหญ่ ครอบครัวที่มีฐานะพอสมควร มีลูกสาวคนโตชื่อพิมพ์ที่สวยสะพรั่ง และลูกชายอีก2 คน แต่คืนหนึ่งในหน้าฝนเมื่อหลายสิบปีก่อน เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะพูดถึงนัก ยายเล่าว่า มีเสียงกรีดร้องดังลั่นออกมาจากบ้านทั้งคืน เสียงเหมือนคนถูกทำร้าย หรือไม่ก็เหมือนเสียงโวยวายจากคนหลายๆ คนพร้อมกัน แต่พอเช้าขึ้นมา บ้านก็ปิดตาย ไม่มีใครเห็นสมาชิกครอบครัวนั้นออกมาอีกเลย ไม่นานหลังจากนั้น ก็มีคนแอบเข้าไปดู และเจอกับภาพที่เล่ากันไม่จบสิ้น บางคนว่าพบศพนอนกองรวมกันในห้องกลางชั้นบน บางคนว่าศพหายไปแล้ว มีเพียงคราบเลือดที่ฝังลึกอยู่บนพื้นไม้จนขัดยังไงก็ไม่ออก เวลาผ่านไปนาน เรื่องเล่าก็กลายเป็นแค่ตำนานที่เด็กหนุ่มสาวชอบเอามาล้อกัน วันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน4 คน เก่ง หนุ่ม แนน และมิ้น เกิดความคิดคึกคะนอง พวกเขาอยากพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าที่ผู้ใหญ่พูดกันนั้นจริงหรือไม่ เก่งเสนอว่า เอางี้ไหม เราไปค้างบ้านร้างกันคืนนี้ แค่คืนเดียว ถ้าไม่เจออะไรเลยจะได้จบๆ แม้แนนกับมิ้นจะกลัว แต่เพราะไม่อยากดูถูกล้อว่าขี้ขลาดจึงยอมตกลง ทุกคนเตรียมไฟฉาย เสื่อ ผ้าห่ม และของกินง่ายๆ แล้วนัดกันตอนหัวค่ำ เมื่อฟ้าเริ่มมืด พวกเขาเดินไปที่บ้านร้าง กลิ่นอับของไม้เก่าและฝุ่นโชยออกมาตั้งแต่ยังไม่ถึงชานเรือน บรรยากาศรอบๆเงียบสงัด จนแม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็เหมือนเบาลง บานประตูไม้บวมจนบิดเบี้ยว เก่งใช้แรงดันไหลผลัก มันส่งเสียง เอียดดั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 ดยาวนานก่อนจะแง้มออก ภายในมืดสนิท มีกลิ่นอับผสมกลิ่นเน่าเล็กลอยแตะจมูก พวกเขาฉายไฟฉายไปรอบๆ เห็นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ โต๊ะไม้ที่ขาขาดไปหนึ่งข้าง เก้าอี้ล้มคว่ำ และผ้าม่านที่ขาดวิ่นเหมือนมือใครมาฉีกวิ่น ทุกคนพยายามหัวเราะกลบความกลัว ก่อนจะปูเสื่อกลางห้อง ตั้งใจว่าจะนั่งเล่าเรื่องผีต่อกันจนเช้า เวลาผ่านไปจนใกล้เที่ยงคืน ขณะที่ทั้งสี่คนนั่งล้อมวงกินขนม พูดคุยกันเฮฮา จู่ๆ ก็มีเสียง ตึง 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 ดังขึ้นมาจากชั้นบน ทุกคนเงียบกริบ หันไปมองกันด้วยแววตาไม่แน่ใจว่าได้ยินจริง หรือแค่หูแว่ว เสียงนั้นเหมือนคนเดินช้าๆ หนักๆ ลากเท้าไปตามพื้นไม้ แนนรีบพูดเสียงสั่น เมื่อกี้ทุกคนได้ยินใช่ไหม ไม่มีใครตอบ แต่ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ทุกคนเงียบกริบ ต่างพยายามหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่ได้ยิน เก่งหัวเราะเบาๆว่า อาจจะเป็นหนูวิ่งก็ได้ บ้านเก่าๆแบบนี้ต้องมีสัตว์อยู่แน่ แต่ในใจเขาเองก็เริ่มรู้สึกหนาววูบอย่างประหลาด เพราะเสียงที่ได้ยินมันหนักเกินกว่าจะเป็นแค่สัตว์เล็กๆ ทันใดนั้น มิ้นที่หันตรักหลังให้หน้าต่าง ก็เบิกตาโพลงร้องเสียงหลง เฮ้ย เมื่อกี้ไฟอะไรแวบตรงหน้าต่าง ทุกคนหันขวับไปทันที เห็นแสงวาบจากตะเกียงเก่าๆ ลอดออกมาตรงหน้าต่างชั้นบน หน้าต่างที่ก่อนหน้านั้น พวกเขามั่นใจว่าไม่มีใครอยู่แน่ๆ เก่งพยายามทำใจกล้าคว้าไฟฉายแล้วบอกว่า งั้นเราขึ้นไปดูเลย จะได้จบๆว่ามีใครแอบอยู่หรือเปล่า แม้เพื่อนๆจะลังเล แต่ก็จำใจเดินตามกันขึ้นบันไดไม้เก่าๆ บันไดไม้เก่าๆส่งเสียง เอียดดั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 ดทุกครั้งที่ก้าวลง น้ำหนักของพวกเขาทำให้ฝุ่นร่วงกราวเป็นเส้นสาย เมื่อขึ้นมาถึงชั้นบน ไฟฉายกวาดไปรอบๆโหง เห็นเพียงห้องนอนเก่าที่ประตูแง้มอยู่เล็กน้อย พื้นไม้ด้านในมีรอยคราบสีดำที่เกรอะกรัง เหมือนคราบเก่าแก่ติดแน่น ไม่อาจรู้ได้ว่าเป็นคราบอะไร พวกเขาผลักประตูเข้าไป ภายในห้องมีเตียงไม้หักพัง ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เปิดอ้าอยู่ ม่านผ้าหน้าต่างขาดวิ่นพริ้วไหวตามลมเย็นที่ลอดเข้ามา มิ้นกระซิบเสียงสั่น นี่มันห้องนอนของใครสักคนแน่ๆ ยังมีหมอนเก่าวางอยู่เลย เก่งก้าวไปใกล้เตียง แต่ทันใดนั้นเขาก็หยุดนิ่ง เพราะสายตาสะดุดกับบางสิ่ง ตรงพื้นข้างเตียง มีรอยเหมือนมือสีคล้ำๆพิมพ์เป็นทางลากยาวไปจนถึงตู้เสื้อผ้า แนนรีบไปคว้ามือหนุ่ม บีบแน่นจนเขาสะดุ้ง ขณะที่ทุกคนกำลังลังเลว่าจะออกจากห้องดีหรือไม่ จู่ๆก็มีเสียง ตึก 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 ดังขึ้นจากในตู้เสื้อผ้า เหมือนมีใครเคาะออกมาจากด้านใน มิ้นกรีดร้องทันที แต่เก่งกลับเดินเข้าไปใกล้ เขาพยายามทำใจแข็ง มือค่อยๆ เอื้อมไปจับบานตู้ไม้ที่บิดเบี้ยว ฝุ่นหนาทึบเกาะอยู่รอบๆ ทันใดนั้น เสียงเคาะดังแรงขึ้น ตึก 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 เหมือนกำลังเร่งเร้าให้เปิดเดี๋ยวนี้ หนุ่มตะโกนลั่น อย่าเปิดนะเว้ย แต่เก่งก็ผลักแรง ประตูตู้เปิดออกพร้อมเสียงไม้เก่ากราง ฝุ่นพุ่งกระจายเต็มห้อง ข้างในกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย นอกจากความมืดและกลิ่นอับรุนแรง ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสับสน เสียงเคาะเมื่อครู่หายไปทันทีราวกับไม่เคยมีอยู่จริง แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะถอนหายใจ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงลาดเท้ายาวๆ ครืด ครืด ครืดกำลังเข้ามาใกล้ในโหงหน้าห้องอย่างช้าๆ เสียงลากเท้า ครืด ครืด ดังเข้ามาใกล้ พวกเขาทั้งสี่ตัวแข็งทื่อ มองไปที่ประตูห้องที่เปิดค้างอยู่ ไฟฉายของเก่งส่องออกไปในความมืด แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากโหงว่างเปล่า แต่ในแสงไฟนั้น แนนกลับเบิกตาว่าง เธอเห็นเงา รูปร่างคล้ายคนยืนอยู่ตรงผนังด้านข้าง ทั้งที่ในห้องไม่มีใครอยู่ตรงตำแหน่งนั้นเลย เงานั้นค่อยๆ ขยับเหมือนหันหน้ามาทางพวกเขา
แนนเผลอร้องเสียงสั่น เงาใคร เงาใครอยู่ตรงนั้น
เก่งหันไฟฉายไปทันที แต่พอแสงสาดไป เงาก็หายวับไปในพริบตา พวกเขาตัดสินใจรีบออกจากห้อง วิ่งกลับไปทางบันได แต่เมื่อก้าวลงไปเพียงไม่กี่ขั้น ทุกคนก็หยุดกระทันหัน เพราะบันไดที่พวกเขาเพิ่งเดินขึ้นมา กลับดูยาวและชันกว่าปกติ มันไม่เหมือนเดิม เหมือนกำลังทอดลงไปสู่ที่ที่มืดสนิท ไม่มีแสงไฟจากโถงชั้นล่างที่ควรจะมี มินร้องไห้ออกมาเสียงสั่น นี่มันไม่ใช่บันไดเดิม บ้านนี้มันไม่ใช่ปกติแล้ว เก่งกัดฟันแน่น พยายามบอกทุกคนให้ใจเย็น แต่เขาเองก็รู้สึกได้ว่า พวกเขากำลังติดอยู่ในบางสิ่งที่ไม่ใช่บ้านธรรมดา พวกเขาหันหลังกลับ เดินลึกเข้าไปในโถงชั้นกลแทน หวังว่าจะหาทางออกอีกด้าน ระหว่างทางเจอกับห้องโถงกลางที่มีกระจกบานใหญ่เก่าๆ แขวนอยู่บนผนัง ฝุ่นจับเต็มไปหมดจนแทบมองไม่เห็นภาพสะท้อน เก่งยกมือปัดออกเล็กน้อย และทุกคนก็เผลอมองเข้าไปในนั้น ในกระจกสะท้อนให้เห็นพวกเขาทั้งสี่ แต่กลับมีคนที่ห้ายืนปะปนอยู่ด้านหลัง ร่างสูงผอม เสื้อขาวซีด หน้าเลือนรางเหมือนถูกละเลงด้วยเงามืด หนุ่มอ้าปากค้าง หันขวับกลับไปมองข้างหลัง แต่ไม่พบใครเลย ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาจากหน้าต่างแตกทำให้ประตูห้องปิดปัง เสียงสะท้อนก้องในความเงียบ ในความเงียบนั้นเอง ทุกคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นพูดช้าๆ ฟังไม่ชัดแต่เหมือนเป็นคำว่า ออกไป ออกไป เสียงดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหลายเสียงซ้อนกัน เหมือนทั้งบ้านกำลังพร่ำบอกให้พวกเขาไปให้พ้นจากที่นี่ พวกเขารวมใจกันผลักประตูออก วิ่งตามโถงอีกด้าน หวังว่าจะเจอบันไดหรือช่องทางหนี แต่สิ่งที่พบคือกำแพงตันเรียบสนิทไม่มีทางออกเหมือนที่ควรจะมี ทั้งที่ในความทรงจำของเก่ง เขามั่นใจว่าตอนที่ขึ้นมา มันมีหน้าต่างบานใหญ่ตรงปลายโถง แต่ตอนนี้กลับเป็นผนังไม้เก่าๆ ปิดทึบ หมินกรีดร้องเสียงดัง น้ำตาไหลพราก แนนเอามือปิดปากตนเอง กลัวจะเผลอกรีดร้องตามออกมา หนุ่มยืนมองไปรอบๆก่อนพูดเสียงสั่นที่แทบไม่เหมือนเสียงของตนเอง
บ้านนี้ มันไม่อยากให้เราออกไปแล้ว ทั้งสี่คนยืนมองกำแพงตันด้วยความสิ้นหวัง ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง มีแต่เสียงลมหายใจที่ถี่เร้าจากความตื่นกลัว แต่แล้วหนุ่มสังเกตว่าด้านซ้ายมือมีประตูไม้บานหนึ่งปรากฏขึ้น ทั้งที่ตอนแรกไม่มี เขาแน่ใจ เพราะตนเป็นคนเดินนำมาตลอด ประตูนั้นแตกเก่า มือจับเป็นเหล็กขึ้นสนิมเต็มไปหมด แถมยังเย็นเยียบอย่างน่าประหลาดแม้แต่ไม่ได้แตะต้อง มิ้นส่ายหัวรัวน้ำตาเอ่อ อย่าเปิดนะ ของแบบนี้มันไม่ใช่ทางออกหรอก แต่เก่งกลับเดินเข้าไปจับ มือสั่นเล็กน้อยแต่เขายังคงฝืนใจผลัก เสียงเอียด ก้องไปทั่วทางเดิน ประตูค่อยๆเปิดออก ความมืดด้านใน เหมือนโพรงลึกที่ไม่มีสิ้นสุด ไฟฉายส่องเข้าไป เห็นเป็นบันไดไม้ที่ทอดลงไปด้านล่าง ทั้งที่บ้านนี้จากภายนอกไม่เคยมีใครพูดว่ามีชั้นใต้ดิน กลิ่นอับชื้นโชยออกมาพร้อมกับลมเย็นๆ เหมือนพัดมาจากที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเท เก่งพยายามบอกให้ทุกคนใจเย็น ลองลงไปดูเผื่อมันเป็นทางออก แนนจับแขนเขาแน่นพูดเสียงสั่น ฉันว่าไม่ใช่ ที่นี่ไม่อยากให้เราหนีไปง่ายๆหรอก แต่เพราะไม่เหลือทางเลือก พวกเขาจึงเริ่มทยอยเดินลงทีละคน บันไดส่งเสียงลั่นเอียดทุกครั้งที่เหยียบเหมือนจะหักลงได้ทุกเมื่อ เมื่อถึงด้านล่าง สิ่งแรกที่พวกเขาเห็นคือ ห้องโถงตั้งดินกว้างๆ ผนังเป็นไม้ผุแต่กลับชื้นแฉะ เหมือนมีน้ำซึมอยู่ตลอดเวลา ทุกคนรู้สึกถึงความกดดันประหลาด เหมือนกำลังดูใครบางคนจับตามองอยู่ตลอดเวลา แล้วจู่ๆไฟฉายของหนุ่มก็กระพริบติดติดดับดับๆก่อนจะดับวูบไปดื้อๆ ความมืดเข้าครอบงำทันที เสียงหอบหายใจดังระงม แต่ในท่ามกลางนั้นกลับมีเสียงอื่นปนเข้ามาด้วย เสียงหายใจแผ่วเบาอีกหนึ่งเสียงที่ไม่ใช่ของใครในสี่คน ไฟฉายของเก่งยังส่องอยู่บ้าง เขาหันแสงไปทางโต๊ะไม้กลางห้อง ผ้าขาวบนโต๊ะนั้นกระเพื่อมเล็กน้อย เหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างใต้ มินร้องไห้แทบขาดใจ อย่าไปยุ่งได้โปรดเถอะ แต่เหมือนบ้านกำลังบังคับให้พวกเขาต้องเผชิญ เก่งรู้สึกเหมือนมือของเขาถูกดึงเข้าไปใกล้โต๊ะ โดยไม่อาจขัดขืน ในที่สุดเขาก็คว้าชายผ้าแล้วดึงออกด้วยแรงสั่นเครือ สิ่งที่เผยออกมาคือ เก้าอี้เก่าๆที่รอบโต๊ะมีสี่ตัว แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือ เก้าอี้แต่ละตัวมีเชือกผูกติดราวกับมีใครเคยถูกมัดไว้ตรงนี้ และตรงกลางโต๊ะมีกล่องไม้เล็กวางอยู่ มันปิดตายด้วยตะปูสนิมหลายดอก เงียบงันอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงเบาๆดังออกมาจากกล่องไม้นั้น เสียงเคาะจังหวะช้าๆ ตึก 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 เหมือนสิ่งที่อยู่ในนั้นกำลังพยายามออกมา มิ้นร้องกรีดลั่นถอยไปชนผนัง ส่วนแนนทรุดตัวลงกับพื้นเอามือปิดหูไม่อยากฟัง หนุ่มยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก แต่เก่งกลับเหมือนถูกสะกด เขาจ้องไปที่กล่องนั้นตาไม่กระพริบ เหงื่อไหลท่วมหน้า แต่ขากลับก้าวเข้าไปใกล้ทีละนิด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัวอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นว่า เปิด เปิด เปิดสิ เก่งยังคงยืนจ้องกล่องไม้นั้นตาไม่กระพริบ ทุกคนต่างร้องห้ามเขา แต่ก็เหมือนเสียงของพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงเก่งได้เลย ทันใดนั้น จากความมืดรอบห้องมีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เสียงแหลมสูงของผู้หญิงปนเสียงแหบต่ำของผู้ชาย และเสียงเล็กแหลมเหมือนเด็กหลายคน มันดังซ้อนกันมั่วไปหมด แต่กลับฟังออกเป็นจังหวะเดียวกัน <laughs> เปิด เปิด เปิดสิ แนนเอามือกุมหูแน่นจนแทบจะกรีดร้อง ส่วนมิ้นนั่งกอดเข่าร้องไห้ไม่หยุด หนุ่มที่ยังพอมีสติพยายามฉายไฟฉายส่องรอบห้อง แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เขาตัวชา ตามผนังทั้งสี่ด้านมีเงาคนจำนวนมากปรากฏขึ้น ทั้งที่ไม่มีตัวตนจริง เงาเหล่านั้นค่อยๆขยับเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังล้อมวงเข้ามาใกล้ พวกมันเดินซ้อนทับกันไปมา แต่ไม่มีเสียงฝีเท้า มีแต่เสียงลากหอบแผ่วๆ ที่แทรกเข้ามาในหู เงาหนึ่งยาวเหยียดผิดสัดส่วน เหมือนคอยาวกว่าปกติ อีกเงาหนึ่งหัวหักเอ็นผิดธรรมชาติ บางเงามีแขนยาวลากพื้น บางเงาเหมือนมีหลายหัวติดอยู่ในร่างเดียวกัน หนุ่มถอยหลังจนเกือบสะดุด แต่เมื่อหันไปมองเพื่อนๆกลับพบว่า เก่งยังคงเอื้อมมือไปที่กล่องไม้
กล่องไม้เล็กๆบนโต๊ะสั่นเบาๆ เหมือนมีแรงข้างในพยายามดันออกมา ตะปูเก่าที่ต่อปิดไว้เริ่มกระดกขึ้นเล็กน้อยทีละดอก พร้อมเสียงกรีดเบาๆ เก่งยกมือขึ้นเตรียมจะดึงตะปูออกเอง เสียงกระซิบรอบห้องดังขึ้นหนักกว่าเดิม เปิดสิ เปิดเถอะ มิ้นกรีดร้องสุดเสียง เก่งอย่าทำ แต่เก่งเหมือนหูดับไม่รับรู้เสียงใครอีกแล้ว ทันใดนั้น ประตูไม้ที่พวกเขาใช้เดินเข้ามาในห้องใต้ดิน ก็ดังปัง ปิดลงเองโดยแรงมหาศาล ความมืดเข้าครอบคลุมมากขึ้น จนไฟฉายดูเหมือนสว่างได้แค่รอบตัวไม่กี่ก้าว ความรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ข้างล่างนี้ตลอดไป เริ่มแผ่เข้ามาในใจของทุกคน แนนทรุดลงกอดหัวตัวเอง พึมพำเบาๆว่า เราจะไม่ได้ออกไปแล้วใช่ไหม เราจะไม่ได้ออกไปแล้ว เสียงร้องไห้ของเธอผสมกับเสียงหัวเราะจากความมืด กลายเป็นบรรยากาศที่บิดเบี้ยวจนแทบขาดใจ ในขณะที่ทุกคนสิ้นหวัง เสียงใหม่ก็ดังขึ้นชัดเจนกว่าก่อนหน้า มันไม่ใช่แค่กระซิบพร่ำอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่เรียกชื่อพวกเขาทีละคน เก่ง หนุ่ม แนน มิ้น เสียงเรียกชัดราวกับคนยืนอยู่ตรงข้างหู ทั้งที่รอบตัวมีเพียงความมืดหนาทึบ มิ้นสะอื้นจนแทบหยุดหายใจ ขณะหนุ่มเริ่มเหงื่อแตกซึมเต็มหลัง เขารู้สึกเหมือนคอถูกลมหายใจใครสักคนรดอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครยืนใกล้เลย ข้างผนังมุมหนึ่งของห้องใต้ดิน มีกระจกบานเล็กแขวนอยู่ เอียงเอียงเหมือนไม่มีใครใส่ใจมานานแล้ว แต่เมื่อไฟฉายส่องผ่าน ภาพที่สะท้อนออกมา กลับไม่ใช่พวกเขาทั้งสี่ แต่เป็นครอบครัวหนึ่งที่นั่งรอบโต๊ะเดียวกันนี้ พ่อ แม่ ลูกชายสอง และลูกสาวคนโต ทุกคนใบหน้าซีดเคร่งเครียด ดวงตาเบิกโพลง เหมือนถูกบังคับให้มองตรงตลอดเวลา เลือดไหลอาบตามมุมปากและลำคอของพวกเขา แต่กลับยังคงนั่งอยู่อย่างไม่ขยับ ภาพนั้นจ้องมองออกมาจากในกระจก เหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง เสียงลมที่พัดลอดผ่านซอกไม้เก่าของบ้านร้าง ยังคงดังวิววิวอย่างกับเสียงคนคร่ำครวญอยู่ไม่หยุด ยิ่งตกดึกความเงียบก็ยิ่งขับให้ทุกเสียงเล็กน้อยดูดังขึ้นอย่างน่าขนลุก ต้นไม้ใหญ่รอบบ้านโยกคลอน บางครั้งกิ่งไม้เสียดสีกับฝาบ้าน เหมือนมีใครพยายามจะเล็บขูดเข้ามา คืนนั้น เอกนอนไม่หลับ หลังจากที่เจอเงาร่างคล้ายผู้หญิงเดินผ่านประตูห้องด้านบนไป ทั้งที่รู้แน่ว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากเขา เขาพยายามหลับตาข่ม แต่ยิ่งข่มก็ยิ่งได้ยินเสียงฝ่าเท้าเบาๆเดินวนอยู่ชั้นบน เหมือนมีคนกำลังเดินไปเดินมาอย่างจงใจให้เขารู้ ในที่สุด เอกก็ตัดสินใจลุกขึ้นเปิดไฟฉายมือถือเดินออกไปสำรวจ เขาค่อยๆก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น เสียงไม้เก่าลั่นเอียดอาร์ตทุกย่างก้าว พอถึงโถงชั้นบน ลมเย็นจัดพัดสวนหน้าเขา ทั้งที่หน้าต่างปิดแน่นจนฝุ่นจับเต็ม
เขาส่องไฟไปรอบๆ แสงไฟส่องผ่านกำแพงลอกปริ และรูปถ่ายเก่าที่แขวนเอียงๆอยู่บนผนัง ทันใดนั้น เขาเหลือบไปเห็นรูปถ่ายครอบครัวเก่าภาพหนึ่ง ในรูปเป็นพ่อ แม่ และเด็กหญิงตัวเล็กๆ ยืนหน้าบ้านหลังเดียวกันนี้ แต่ใบหน้าของเด็กหญิงกลับเลือนหายไป เหมือนมีใครขูดรอยออก ทิ้งไว้แต่ร่องรอยเว้าซีด และรอยนิ้วข่วนรอบๆกรอบรูป เขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องมาจากความมืดด้านหลัง เขาหันกลับไปทันที ไฟฉายสะท้อนกับเงาเด็กหญิง ยืนอยู่ปลายโถง ผมยาวรุงรังปกหน้า ชุดกระโปรงเก่าๆขาดวิ่นเปื้อนคราบดำ เขาชะงักจนพูดไม่ออก ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ร่างเด็กหญิงไม่ขยับ แต่เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วขึ้นรอบห้อง มันไม่ใช่เสียงจากปากเด็กคนนั้น แต่ดังมาจากทุกมุมบ้านพร้อมกัน เอกใจเสีย รีบวิ่งลงบันได แต่เหมือนบันไดไม่สิ้นสุด เขาวิ่งลงเท่าไหร่ก็ยังวนกลับมาชั้นเดิม เขาเริ่มหอบหายใจหนัก เหงื่อท่วมแม้อากาศจะเย็นจัด จนกระทั่งไฟฉายดับพรึบ ความมืดปกคลุมทุกด้าน เสียงฝ่าเท้าเล็กๆ วิ่งวนรอบตัวเขาเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หยุดลงกระทันหัน ความเงียบที่เกิดขึ้นกลับน่าตรงกว่าเสียงฝ่าเท้าอีก เอกยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนลมหายใจเย็นเฉียบกำลังเป่ารดต้นคอ เขาค่อยๆหันกลับไป ในที่สุดเขาตั้งสติเปิดไฟฉายอีกครั้ง แต่ในมุมมือถือ เขาก็เห็น เงาเด็กหญิงยืนอยู่ห่างไปแค่เอื้อมมือ มือซีดๆของเธอยื่นมาตรงหน้า เหมือนจะคว้าแขนเขา เอกตะโกนลั่น รีบวิ่งพรวดลงไปจนถึงชั้นล่าง คราวนี้เหมือนบันไดกลับมาเป็นปกติ เขาวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูถูกล็อกสนิท ทั้งที่ตอนเข้ามา เขาจำได้ว่าประตูไม่ได้ปิดกุญแจ เขาพยายามดึงจนสุดแรง แต่ไม่ขยับแม้แต่น้อย ในขณะที่เขากำลังหัวเราะเสีย เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากด้านหลังเขา สายตาของเอกประกบกับกระจกบานเก่าที่ฝุ่นจับ ในกระจกเขาเห็นเงาเด็กหญิง ยืนอยู่ตรงหน้าเขา มือของเธอซีดขาวเซียว แล้วเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นรอบห้อง เริ่มจากคนใกล้ที่สุด เป็นเสียงกระซิบเบาๆปลักปลาว่า พี่ ดูสิ ที่นี้มีอะไรสนุกสนุกเยอะแยะ แล้วพวกเขาก็เริ่มหัวเราะออกมาดังลั่นพร้อมกัน เอกล้มลงพื้น ใจเขาบีบรัดแทบเป็นพัง เสียงหัวเราะของเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบเอียงยาง พี่ทำไมทิ้งหนูไว้ที่นี่ เอกหันไป เขาเห็นภาพร่างเงาของเด็กหญิง ยืนอยู่ตรงหน้า เขารวบรวมความกล้าดึงไม้ขีดไฟออกมาจุด แสงไฟก้อนเดียวพอสะท้อนให้เห็นใบหน้าเด็กหญิง นั่นเป็นใบหน้าที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี จนเขาจำได้ว่านั่นเป็นหน้าน้องสาวแท้ของเขาที่เคยหายตัวไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน เอกหวาดกลัว เด็กหญิงลูบแก้มเขาเบาๆ แล้วพูดเสียงเศร้าว่า ก็เพราะพี่นี่แหละ พี่เป็นคนพามาเล่นที่บ้านนี้วันนั้น แล้วพี่ก็หนีออกไป เอกทรุดลง ร้องไห้เหมือนคนเสียสติ ภาพความทรงจำเลือนลางย้อนกลับมา ตอนเด็กเขาเคยพาน้องสาวมาเล่นซ่อนแอบในบ้านร้างหลังนี้ แล้วเขาก็กลัวจนหนีออกไป ปล่อยให้น้องสาวติดอยู่ในนั้นโดยไม่กล้ากลับมาอีก เอกเข้าใจแล้ว ศพเด็กหญิงที่ถูกพ่อฆ่าไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นน้องสาวของเขาเองที่สาบสูญไป และวิญญาณที่ตามหลอกหลอนตลอดมาก็เพื่อให้เขาจำได้ เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ดังปนกันทั้งบ้าน บรรยากาศมืดทึบหนักอึ้งจนเขาแทบหายใจไม่ออก เอกกรีดร้องสุดเสียงแล้วทุกอย่างก็มืดลง เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านแถวนั้นเดินผ่านบ้านร้าง เห็นประตูเปิดอ้าออกมา เลยแอบเข้าไปดู แล้วก็เจอศพชายหนุ่มนอนอยู่กลางห้องครัว มือเขายังจับมีดเปื้อนเลือดแน่นบนพื้น เต็มไปด้วยคราบเลือดสดชาโลม แต่สิ่งที่น่าขนหัวลุกก็คือ ไม่มีศพเด็ก ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรมครอบครัวตามที่เขาเห็นเมื่อคืน เหลือเพียงเสียงกระซิบเบาๆ แว่วออกมาจากข้างในบ้านว่า พี่จะทิ้งเราไปอีกแล้วหรือ
ก็จบกันไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ